หมานบ่ หมานบ่เบ้ หมานอยู่บ่ มาเบิ่งปลาย่าพาเด้อค่ะ
โอ้ย จะมากินข้าว
เจ้าบ่แช่ผ้าอันนั้นไว้นะ
เออ เออ เอาน้ำใส่
ข่อยปั่นแล้ว
ซักผ้าห่ม
เออ เห็นเต็มกะละมังอยู่ ซักให้เรียบร้อย มาเบิ่งปลาย่าพา เบิ่งเบิ่งยังยกมาอยู่ ข่อยกำลังซุปมะเขือแล้วกินเที่ยง
โอ้ย ไปจ้ำแจ่ว
กินมาแล้ว
หลายข้าว
เบ้ย เพิ่นกินข้าวมาแล้ว
อันนี้ไหนปลาค่อตัวหนึ่งกับปลาบู
เปิดให้เบิ่งหน่อยเบ้
โอ้ย ตัวอย่างหัว
พวกมาเบิ่งปลาเบะอยู่นี่ เพิ่นกินข้าวมาจากพุ่นแล้ว จ้ำแจ่วอย่างแซ่บ
หวานปานกล้วย
สิซุปมะเขือใส่ปลาทู กำลังเฮ็ด
น่ะ
ใส่ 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 บุ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย
นี่ดิ
สุดยอด สุดยอด เบิ่ง
อันนี้ปลาขาว
บ่แม่นหนักขนาดบ่
เลยสิลงจักบาทเนี่ย
60 บาท
ปลาบูใหญ่
สวิง
ปลาบูตัวใหญ่มาก ปลาช่อนให้ดูแค่นี้นะคะ
อันนี้ปลาขาว อันนี้ก็ได้อันแค่แข็ง
ไม่อยากมันเด่นออก โอ้ ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง
นี่ปลากด
ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาบูสองตัว
เอาที่แรกเลย ปลาค่อก็ได้
อ่ะ ปลากด ปลา เออ งามงามงาม
สวิงอัน 40 บาท
เต็มเลย
สะดุ้งแหโค
จักบาทนี่
60 บาท
งามอวยสวยอยู่นะ ไปขังมันนี่ ขังใส่โอ่งเลยบ่นี่
เออ
มันอยู่นำกันได้อยู่บ่ ปลาบู
มันใหญ่คักอยู่
เออ
บ่เอาเฮ็ดจั่งใด
มันอยู่นำกันได้อยู่บ่ ปลาค่อกับปลาบู
ได้
ขังใส่โอ่งเลยเนาะ
ปล่อยใส่โอ่ง
ไปแต่พุ่นละค่ะ 7 โมงกว่าพุ่นละ
สอนได้ อีเวทีข้าวเดียว เที่ยงพอดีซ้ำ
เออ กินข้าวแล้วก็มานี่บ่
เอ้ย ไปกินจ้ำแจ่ว โอ้ แซ่บหลายมันอยากมานั่งกินบัดนี้ไม่ใช่เดี๋ยวมากินน้ำหลัง แม่ถ้าเจอลูกกินก็อยาก
กำลังเฮ็ดอยู่
กินแล้วเพิ่นสู้ไปหับ
เออ เที่ยงแล้ววะ เที่ยงสิมาหับแล้ววะ พอดีกินข้าวอิ่ม
เบะเอานี่ลงขังก่อนอะ วางไว้ก่อนนะ
ปลาอึดหลาย อันนี้ก็ไปสอน
โอ้ มีปลาค่อสองตัว โอ้ย มันสิบ่รอดเลยเด้ หนึ่งเนาะ
เออ
บ่รอดดอกปลาบูน่ะ มันตายแล้ว
ตายหันตัว ได้แต่หึงเนาะ
มันตายแล้ว เอามาคั่ว
ตัวนี้ยัง ตัวนี้
คั่วหมักเลย ปลาค่อใหญ่ ไปต้ม ปลาบูน่ะตายแล้ว เดี๋ยวสิคั่ว กินข้าวอิ่มก่อน สิคั่วหนึ่ง หมักไว้หนึ่ง ติดปลาเพิ่นเทออกเรียบร้อย เทเรียบร้อยนะคะ เทเรียบร้อยนะคะ มีน้ำแข็งไปพร้อม คักคักคัก เอาออกมาซะ นี่ยังออกบ่เบิด อันนี้อยู่นี่ไง เดี๋ยวเก็บ
อยากจะดังไฟปิ้งอีกแล้ว
เดี๋ยวผักนอกมาพร้อมเด้อค่ะ ซ่อมบัดนี้ เดี๋ยวมาแล้วก็ต้องซ่อม อู้ ใส่ตำกุ้ง กินกับตำกุ้งนี่สุดยอดแล้ว ผักนอก
แม่ถ้าเจ้าแล้วสิได้อยู่หั่นละ
ผักนอกธรรมชาติ
มันจะจ่อยวะ เวียบ่ได้สอน ถ้าสิไปสอนถามเพิ่นว่าบ่มีดอก เลยบ่สอน
สะใภ้บ่ได้ตึกสะดุ้ง
บ่
สอนอย่างเดียว
เพิ่นละเราได้ ที่เป็นย่านล่มแต่ว่าบ่สอน
เราเซียนสอนอยู่แล้ว
เออ
ถนัดคนละแบบเนาะ
คือกัน
ถนัดแบบใดก็หาแบบนั้นล่ะ ซ้ำนี่ก็ถือว่าได้หลายแล้ว
หลายแล้วเนาะ สดๆ เขาเอาแพงเลย ปีกายนี่ 20 บาท ปีนี้เขาเอา 40
สอนนะ 40
สอน
ตึกสะดุ้งล่ะ
สะดุ้งหก
60
แหหก สวิงเกิด 40 บาท
เบิ่งค่ะ มาฮอดก็บ่พักบ่หยังเลยเด้ เลือกผักนอกแล้วก็คั่วปลาเลย งามๆ เลย ปลาหยังนี่เบะ
ปลากุลาม
ปลากุลามเด้อค่ะ เอาไว้ลาบ คั่วตัดหัวอย่างดี ปลากุลาม เขียงจักปีแล้วนี่เขียง 100 ปี
แต่ก็เกิดนะ
เขียงตั้งแต่แอดแหม่มเกิดเด้อค่ะ เบบอก ก่อนนั่นอีกว่าเบ บ่ต่ำกว่า 40 ปีเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าแอดแหม่มก็ 40 แล้วเด้อค่ะ ย่าง 41 แล้วนะคะ เขียงตัวนี้เกิดก่อนอีกนะคะ อันใหม่ก็บ่คักคืออันนี้
บ่
มันบ่คักแล้วว่ะ จักอยู่ไส ฮะ
อะไรจะต้ม
เขียงใหม่หวาจักอยู่ไส
จัก บ้านทำมาอยู่
ยังบ่ได้เอามาอยู่เด้อค่ะ เขียงใหม่นั่น บ่เป็นหยังดอก ใช้ประโยชน์คือกันเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เจ้าของเขียงใหม่ ยังอยู่เฮือนลุงเสือภาษาพุ้นล่ะ
หนักเนาะ เขาเจ้าบ่ลงมากก็เลย เขาเจ้าใส่อยู่พุ้นนะ
เออ
คั่วไว้จะละ อันนี้ก็เอาไว้สักหนึ่ง
เออ คั่วหนึ่ง
เออ
หมักหนึ่ง บ่หม่มมือแม่เด้อ แอดเฮ็ดก็บ่คักคือเราเฮ็ดเองดอก เราเฮ็ดโลด
บ่คั่วไว้มันก็เน่า ปลาขาวเนาะ
เมื่อกี้นี่กินข้าวอยู่ กระเพาะเพิ่งอิ่ม ข้าวเที่ยง บ่ายโมงกว่า
เน่า
เบะกินปิ้งปลาจ้ำแจ่วมาแต่พุ้น มาตั้งแต่หนองพุ้น หนองปลา
แจ่วหวานไว้เถอะ
แจ่วหวาน มันแซ่บจนหวาน
ผัก
กินข้าวอยู่ริมห้วยเนาะ มันก็สุดเท่านั้นล่ะ
แซ่บหลายอยู่ คุ้มค่ำคุ้ม น้ำมันเช้ามันกินบ่แซ่บ
เขาโคกเขาป่า เขาเอิ้น ฮ้อนคักมื้อนี้ เอาเนาะ
ไอ้มันบ้าเขาเจ้ายังเปิดคลิปถึง
บ่ อยู่ เจ้ายังม่วนอยู่บ่ ปลากด ปลากดเด้เนาะนี่เบเนาะ อันนี้ปลาสะแงง อันนี้ปลาสะแงงนา
ปลา
ตะกี้ไปซีดเบ็ดแม่ โอ้ย ตอดดีขนาด ปลากด
ยามฝนมันจังไข่ อันมันยาม
ปลาบูยักษ์
พี่กายบ่ได้เลย ก็สิล่องห้วย
คั่วแล้วก็งามอวยสวยเลย ใส่เดียวกัน เป็นตาแซ่บ
มันแล้งมันแห้งหลาย
สิลาบมื้อแลงบ่หรือมื้อใหม่
อาจจะลาบมื้อแลงหั่นล่ะ คั่วฟักไว้
คั่วห่างๆ เฮาถ่าย FC เบิ่ง
เอาไว้สักหนึ่ง ใส่บักน้ำ อุ๊ย ปลาบูจนมาสิบ่ได้เอา
มันใหญ่โพดบ่
ปูมาเอานะ
FC ถามว่าคือขยันแท้ว่าซั่น บ่เมื่อยบ่ ฮะ
ไปอยู่ กำไงอยู่หั่นล่ะ ไป ไปแฮงเมื่อย แฮงเจ็บหัวเข่าก็ได้ คำไปแบบไข้ในจังหน่อย เออ บัดมาเช้าวัน ก็ไปได้นั่นล่ะ กับเมื่อยอยู่
มื้ออื่นไปทางใดบัดนี้มื้ออื่น
ไปไส แต่พอจะมากินละ กุ้งก็เลยกินละ เมื่อก็ไปสอนกุ้ง ก็ไปพุ่น มองเพิ่นไป
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ